จีนโต้ข้อกล่าวหา ผลิตรถ อี วี ล้นตลาด สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันในอีกด้านของรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเปลี่ยนภาพอุตสาหกรรม และเปลี่ยนโฉมหน้าผู้เล่นหลัก เปิดประตูให้จีนเข้ามามีสถานะในเวทียานยนต์โลก ก่อนจะคุยกันเรื่องนี้ค่ะ อยากชวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ เอ็ม Report Channel ค่ะ เมื่อต้นเดือนเมษายน สื่อต่างประเทศรายงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของจีน หวังเหวินเทา ได้เข้าร่วมประชุมโต๊ะกลมกับสหภาพยุโรป ที่กรุงปารีส เพื่อสอบสวนในเรื่องของการอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้า การประชุมครั้งนี้มีตัวแทนจากบริษัทจีนกว่า สิบ แห่งเข้าร่วม ซึ่งรวมถึง บี วาย ดี ซี เอ ที แอล และ Geely โดยจีนโต้ข้อกล่าวหานี้ว่าความสำเร็จของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของจีน มาจากความต่อเนื่องของนวัตกรรม ระบบห่วงโซ่อุปทาน และการแข่งขันในตลาด ไม่ใช่เพราะว่ารัฐบาลจีนให้การอุดหนุนผู้ผลิต อี วี และยังยกความดีด้วยว่าอุตสาหกรรม อี วี จีน มีส่วนสำคัญอย่างมาก ต่อการตอบสนองระดับโลกในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ก่อนหน้านี้ค่ะ ในเดือนกันยายน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรป เออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยน เคยพูดว่า ตลาดโลกเต็มไปด้วยยานยนต์ไฟฟ้าราคาถูก และราคาที่ตั้งไว้ก็ต่ำเกินจริง เนื่องจากมีเงินอุดหนุนจากรัฐจำนวนมาก ซึ่งต่อมาค่ะ อี ยู ได้เริ่มสอบสวนเพื่อพิจารณาว่าจะเก็บภาษีนำเข้าแบตเตอรี่ อี วี จากประเทศจีนหรือไม่ เพื่อชดเชยการอุดหนุน และเป็นการปรับระดับการแข่งขัน หลังจากที่มีการนำเข้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก ไม่เพียงแค่ อี ยู นะคะ ในฝั่งสหรัฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เจเน็ต เยเลน ก็ได้พูดถึงความกังวลต่อผลกระทบในกำลังการผลิตส่วนเกินของอุตสาหกรรม อี วี จากจีน ซึ่งกำลังสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐ และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของการชะลอการรุกคืบ อี วี จากจีน ซึ่งบ้านเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีรถ อี วี จีนจำนวนมาก ในภาพใหญ่เราอาจยินดีกับการมาตั้งฐานการผลิตรถ อี วี ในไทย แต่แท้จริงแล้ว Value Added หรือมูลค่าเพิ่มที่สร้างให้กับประเทศไทย เทียบกันไม่ได้กับการผลิตรถยนต์สันดาปที่เคยเป็นเหมือนเสาหลักให้กับเศรษฐกิจไทยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ซึ่งภาพสะท้อนนี้เริ่มปรากฏให้เห็นจากตลาดที่ซบเซาของการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ และซัพพลายเชนทั้งหมดในอุตสาหกรรม ซึ่งผู้ประกอบการไทยกำลังดิ้นรนกับวิกฤตนี้ เรื่องดีๆแบบนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ เดนสุโซเคน ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Altair SimSolid ซอฟต์แวร์จำลองความแข็งแรงของโครงสร้างที่มีความซับซ้อนและมีจำนวนมาก โดยให้ผลลัพธ์ได้ภายในไม่กี่วินาที ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ M Report Channel ไปกันก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ